ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์ภูมิมาไลฟ์สดตอนเช้านะครับ ที่ห้องนอนนะครับ ซึ่งก็ อาจารย์ก็ตื่นนานแล้วครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้มันมาที่บ้านที่ปากช่องนี่คนเยอะนะครับ วันนี้เขามีทำงานอะไรกันเยอะก็เลยอาจารย์ขออนุญาตนะครับไลฟ์สดที่ห้องนอนกันแล้วกันอย่าว่ากันเลยนะเพราะว่าบางครั้งการไลฟ์ที่ห้องนอนมันก็เป็นการอยู่แบบนะ ในห้องพื้นที่ส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอาจารย์ก็จะมาต้องขอโทษนะครับ เพื่อนๆพี่ทุกท่านที่ทำให้ผิดหวังกันนะครับเมื่อคืนนี้อาจารย์ก็โดนเยอะครับนะอาจารย์ภูนี่โดนเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ ดาวโจนส์นะครับ ตี 3หวยไม่ได้หลุดสูตรนะอันนี้ผมไม่ได้แกล้งพูดนะผมยอมรับว่าผมหลุดจริงๆต้องขอโทษจริงๆครับ มันไม่ได้หลุดสูตรนะมันหลุดที่ตัวแต้ม คือตามสูตรคำนวณเนี่ยมันเดินอยู่แค่นี้แหละคือประมาณว่าชน8 9อย่างหนักเลยครับ แต่คราวนี้มันกระเด็นนะครับมันกระเด็นไปเป็น0กับ7สูงกว่าแต้มหนึ่งนะครับเป็น0นะครับต่ำกว่าแต้มหนึ่งเป็น7นะครับมันเป็นสิ่งที่ผม จะบอกว่าอะไรเดียมันเป็นสิ่งที่ คือเราแบบไม่ได้คือผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ผิดนะ ผมสูตรมันไม่ได้ผิดฟังดีนะครับ ดับอะไรทุกอย่างเป็นไปตามความเขาเรียกนะเป็นไปตามหลักคณิตศาสตร์เป็นไปตามทฤษฎีตัวเลข คือย้อนหลังไปประมาณ3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ ทางเดินเลขมันก็ยังเดินอย่างนี้มาตลอดนะครับ เกือบเกือบเดือนนะครับ มันก็เดินแบบนี้มาตลอดแล้วมันก็ชนอยู่แค่นี้จริงๆแล้วปรากฏว่าตัวชนมันไม่มาครับ อาจารย์ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆมันชนแล้วมันไม่มานะ ปกติมันชนกันหลายๆสูตรเนี่ยมันต้องมานะครับแต่ครั้นี้มันฉลับ มันปิ้นออกซ้ายออกขวาเนื่องจากอะไรไหมครับ ผมเคยพูดหลายครั้งว่าถึงอาจารย์จะมั่นใจขนาดไหนก็ตามแต่นะ 50% มันอาจจะเกิดจากการคำนวณแต่อีก 50% มันเกิดจากดวงครับ ถ้าเราไม่มีโชคไม่มีลาภไม่มีดวงจริงๆอ่ะยังไงมันก็หนีครับ เชื่อผมหรือยังครับว่าบางทีของบางอย่างเนี่ย ถ้าถึงเวลามันจะได้มันจะได้เลย แต่ของบางอย่างเวลาที่มันจะไม่ได้ต่อให้เราพยายามแค่ไหนมันก็ไม่ได้จริง ขนาดอาจารย์ภูว่าแน่ๆว่าเก่งๆว่าเจ๋งๆนะยังหลุดเลย คือไม่ได้แปลว่าทุกคนจะหลุดเหมือนผมอาจารย์บางคนอาจจะเข้าก็ได้นะครับบางคนเขาให้0บางคนให้7บางคนให้8บางคนให้9อย่างเงี้ยมันใช่ครับ แต่ผมให้8กับ9เนี่ย <coughs> นะครับออกเฉียดแต้มแล้วจับคู่เลยนะ เฉียดบนเป็น0เฉียดล่างเป็น7แล้วไม่จับคู่กันเลยครับ เหมือนแกล้งอะครับเหมือนมาแกล้งเราอย่างนั้นให้8กับ9เนี่ย8อะไรก็ได้9อะไรก็ได้ครับขอให้มาเถอะ ปรากฏว่าขึ้นไปบนแต้มเป็น0ลงไปล่างแต้มเป็น7แล้วมันจับคู่กันเป็น7007บอกตรงๆว่าเหมือนผีหลอกอะ จริงๆหวยวันนี้เป็นหวยผีหลอกเลยผมบอกเลยว่าผม ไม่ได้เสียใจนะที่หวยหลุดแต่ผมรู้สึกว่ากังวลใจที่ว่า ผมทำให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนี่ยต้องมาเฉียดแต้มกับผมทั้งบนและล่างแล้วไม่เฉียดแต้มแค่ดาวโจนส์นะครับ อังกฤษก็เฉียด1แต้มเยอรมันก็เฉียด1แต้ม ดาวโจนส์นี่เฉียดบนเฉียดล่างเลยครับ ทั้งที่หวยเมื่อวานนะครับเข้าทั้งวันนะ เมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้ายันดึกยันเย็นเลยยันลาวเลยนะผมทำหวยขายอ่ะ นี่ที่จีนนะ สิงคโปร์อะไรเงี้ยอะไรไต้หวันอะไรเข้ารัวๆเลยครับจนไปถึงลาวพัฒนายังเข้าตัวเจาะเลยครับ แล้วกลางคืนนะครับอาจารย์ภูก็คำนวณอย่างละเอียดนะครับแล้วก็มั่นใจมากว่าคืนนี้นะครับอาจจะทำสถิตินะครับไม่หลุดเลยทีแรกนะ แต่พอคำนวณเสร็จปุ๊บผมไม่ได้บอกผมผิดนะในการคำนวณผมพูดตรงเลยว่าผมคำนวณถูกทุกอย่าง ไม่ได้ผิดพลาดอะไรในการคำนวณเลยครับทั้งจีน ทั้งอังกฤษทั้งเยอรมันทั้งดาวโจนส์นะครับมันไม่ได้ผิดพลาดเลยครับ สูตรมันเดินอย่างนั้นทุกอย่างเลยแต่ว่ามันฉลับ1แต้ม ซึ่งเหตุการณ์อย่างเงี้ยบอกเลยว่าเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่กับใครก็ได้ครับ แต่พอเอิญมันเกิดขึ้นกับตัวอาจารย์และพวกเราครับ ในคืนวันจันทร์นะครับ ที่9 พฤษภาคมในคืนเดียวนะครับ ผมก็ต้องขอโทษทุกท่านนะครับที่ทำให้ผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องหวยเมื่อวานตอนหัวค่ำไอ้ตอนดึกนะ ถึงแม้มันจะเข้ารัวๆทั้งวันนะครับแต่ตอนหัวค่ำตั้งแต่เช้ายันค่ำนะแต่ดึกมันก็หลุดจนได้ ผมไม่ได้โทษว่าสูตรคำนวณมันผิดหรือว่าโทษว่าอาจารย์คำนวณผิดไม่นะ ผมไม่ได้คำนวณผิดอะไร ยอมรับเลยว่าผมไม่ได้คำนวณผิดอะไรเพราะอะไรครับ เพราะว่าสูตรมันเดินอย่างนั้นจริงๆ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่มา มันผิดตรงที่ว่ามันไม่เข้าแค่นั้นนะครับ แต่สูตรไม่ได้หลุดสูตรไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสูตรอะไรเลยสูตรเดินอย่างนั้นปกติเลย นะครับอย่างอังกฤษ นะครับเดิน1 2 3มา3ไม่เอามา1 2ให้1 2มา3เยอรมันเดิน4 5 6ให้5กับ4มันออก6ส่วนดาวโจนส์อาจารย์ขอไม่ขอพูดถึงนะมันเดินตรงไหน แต่มันก็ไม่มาแหละครับ ดาวโจนส์มันก็เดินปกติของมันนั่นแหละแต่แค่มันไม่มาแหละครับ ทำอะไรไม่ได้จริงๆนี่คือจะเรียกว่าเป็นมนต์ขลังของหวยหรือว่าเป็นเสน่ห์ของหวย หรือว่าเป็นมนต์แบบ ของหวยก็ได้นะการพนันทุกชนิดผมเชื่อผมไหม รวมทั้งหวยด้วยนะ มันเหมือนเวทมนต์ มันเหมือนผีนะ ตอนเราอยากให้มันมามากๆมันไม่มาหรอก ตอนเรามั่นใจมากๆเลยมันไม่ค่อยออกหรอก แต่เราเฉยๆก็มัน เข้าก็เข้าไม่เข้าก็ช่างมึงอะไรเงี้ย มาครับอย่างวันนี้คุณดูนะ นี่ที่อีกเช้าเนี่ยผมสังเกตว่าคนเล่นน้อยวันนี้เพราะว่าเมื่อคืนดาวโจนส์นะครับก็ไม่เข้า นะครับเฉียดแต้มไปนะครับอังกฤษก็เฉียดแต้มเยอรมันก็เฉียดแต้มสูตรไม่ได้ผิดนะ สูตรเดินปกติเพียงแต่มันไม่เข้าแค่นั้นเองครับ มันพูดยากการที่มันจะไม่เข้าเนี่ยมันพูดยากจริงๆนะเพราะว่าคุณสังเกตดีเมื่อวานนะ นี่ที่เช้าจีนเช้านี้บ่ายจีนบ่ายไต้หวันสิงคโปร์วิ่งรู้เจาะนะครับเข้ารัวเลยกระจายเลย แต่คนเล่นน้อย คนคิดว่าจะอัดตอนดึกกันเดี๋ยวดึกๆจะไปอัดกับอาจารย์ภูสามรัฐกับดาวโจนส์กันอัดกันเต็มเหนียวเลยเก็บตังค์ไว้อัดเต็มเหนียวคุณรู้ไหม ผีเขาได้ยิน ผีมันได้ยินครับ สิ่งที่มองไม่เห็นเขาเห็นแล้วพวกมึงเตรียมอัดตอนดึกกัน วันนี้มึงไม่ต้องเล่นหรอกกลางวันให้เขาแดกกลางวันเนี่ยเข้ารัวๆไปเลย พอกลางคืนปุ๊บแม่งให้หลุดให้หมด ผีได้ยินผีมันตื่น มันรู้แล้วคนพวกนี้จะไปเล่นตอนดึกกันหมดสุดท้ายมันมาให้เข้าแต่กลางวันกลางคืนมาให้หลุด คุณดูนี่คืออีเช้าผมนะวันนี้คนซื้อน้อย เพราะอะไรครับเมื่อคืนดาวโจนส์ก็หลุด เฉียดแต้มเยอรมันก็เฉียดแต้มเช้ามากูไม่มีอารมณ์จะเล่นใครดูนะไม่มีอารมณ์จะเล่นปุ๊บเข้ารัวๆเลยทั้งนี่คืออีทั้งจีนทั้งเสง แต่เราไม่ได้เล่นกันเพราะเรามัวแต่เสียใจว่าดาวโจนส์ไม่เข้า จำผมไว้นะ หวยเนี่ยมันมีความแปลกอย่างหนึ่ง เราตั้งใจจะทำจะเข้าเนี่ยจะเล่นให้มันถูกหวยเนี่ย มันมักจะหนีเรา มันมักจะเฉียดแต้มแต่ถ้าเล่นขำๆไปทิ้งๆไป เล่นแบบปล่อยๆปากไปไม่ต้องสนใจมันเข้าเฉยเลย วันที่เราคำนวณแม่นๆวันที่เรามั่นใจสุดๆมันจะเฉียดแต้ม แต่เวลาเราคำนวณไปอย่างนั้นแหละส่งๆไปงั้นแหละเข้าก็เข้าไม่เข้าช่างหัวมัน มันเข้าครับ นี่แหละคือหวยครับหวยก็เหมือนเฮี้ยน่ะ ไล่ซ้ายมันไปขวาไล่ขวามันไปซ้ายอยากจะให้มันเข้ามันนั้นหลุดพอเฉยๆคิดว่ามันอาจจะหลุดมันเสือกเข้านี่คือหวยครับ ลาวพัฒนาอาจารย์ภูก็คำนวณแล้วช่างมันเถอะคำนวณเรื่องนี้เลขเนี้ย นะได้1กับ0เนี่ยมันจะมาเลขไหนช่างมันเถอะจับ1 3 1 4 1 5 1 7 1 8อ่ะ เข้าก็เข้าไม่เข้าช่างมัน พอคำนวณได้เลขนี้จะให้ทำยังไงมันคำนวณได้0กับ1อ่ะ ก็เลขคณิตศาสตร์มันเดินแค่0กับ1อ่ะผมก็ต้องฟันธง0รอง1ตามสูตรคณิตศาสตร์มันไม่มาทำยังไงแต่มันมาไงลาวนะเมื่อวาน คุณดูง่ายๆดูอย่างลาวเอ็กต้าเมื่อเช้าผมแจกฟรีดิ ฟันธง0รอง9ไม่มาทำไงได้ถ้ามันจะมา1หรือจะมาเฉียดแต้มไปเป็น8ผมไม่ทำอะไรได้ครับ สูตรชนเลข0หนักเรามาเป็นเลข9ถ้าโผล่1โผล่8มันก็ถ้ามือก็กินเราอะครับ เหมือนดาวโจนส์อะ อาจารย์คำนวณปกติเลย ฟันธง8รอง9มันจะมา7กับ0ทำอะไรมันได้ แล้วมันมาแบบเหมือนหลอกเราเลยนะเหมือนผีหลอกเลยนะ7ต่ำไปแต้มหนึ่ง0สูงไปแต้มหนึ่งแล้วมันจับคู่กันเป็น7007ผมเลิกฮาเลยครับตื่นเช้ามาผมงงเลยไอ้ห่ามันหลอกเหมือนผีหลอกจริงๆครับ ให้8กับ9นะครับมันเฉียดไปเป็น0กับ7แล้วตรงกลางหายไปไหนครับเหมือนหลุมดำอ่ะ เป็นหลุมใหญ่อยู่ตรงกลางแล้วมันออกขอบ นะครับขอบบนขอบล่างขอบบนเป็น0ขอบล่างเป็น7มันจับคู่กันทั้งนั้นอ่ะแกล้งเราหลอกเราให้เราช้ำใจเล่น7ต่ำไปแต้มหนึ่ง0ไป0ไปแต้มหนึ่งมันจับคู่กัน7007ทั้งนั้นเลยครับ8กับ9ไปไหนครับ ผมไม่ได้ว่านะคือ0ไม่ได้ผิดหรอก แต่มันไม่มา7ก็ดับได้0ก็ดับอยู่ครับแต่มันจะมาตัวดับทำยังไงได้นะเช้านี้คุณลองดูได้เลย นะลาวเอ็กต้าเข้าตัวฟันธงเลข0ไม่รู้มีคนตามทันหรือเปล่า ก็แล้วแต่คุณแล้วกันผมก็บอกแล้วว่าตอนเช้าประมาณ8 โมงเช้าอาจารย์จะมีหวยแจกทุกวัน หรือบางทีลงตั้งแต่เที่ยงคืนก็มีบางวันลงแต่เที่ยงคืนไปเลยแต่วันเหนื่อยๆก็เช้า8 โมงมาลงเลขให้ บางวันเป็นลาวทีวี บางวันเป็นลาวเอ็กต้าแต่เชื่อผมเถอะถ้าเสาร์อาทิตย์คุณอย่าไปตามเลขคำนวณผม เสาร์อาทิตย์ผมคำนวณไม่ค่อยเข้าหรอกมันเป็นหวยล็อก คำนวณให้ตายยังไงมันก็ไม่เข้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขพญานาคไม่ใช่นะเลขพญานาคคุณไปซื้อไปเล่นนะคุณรวยกระจายอ่ะ คุณดูเลขพญานาครายวันเมื่อวานดิ <laughs> ดาวโจนส์ยังเข้าเลขพญานาคเลย เยอรมันก็เข้าเลขพญานาค อังกฤษก็เข้าเลขพญานาคเมื่อวานนี้เลขพญานาคผมนี่ประมาณ 90% เข้าเกือบทุกหวยก็ว่าได้แทบจะทุกหวยเลยนะเอาง่ายๆ100หวยจะเข้า90อ่ะ90หวยเลยนะ ถ้าเกิดมี10หวยก็เข้าประมาณ9หวยอ่ะ แต่เชื่อไหมคนบางคนหมดเป็นแสน บางคนถูกเป็นล้าน คนเหมือนคนที่ซื้อเลขพญานาคอาจารย์ภูเหมือนกันบางคนได้เงินเป็นล้านในวันเดียว บางคนเสียเป็นแสนเลยก็มีเป็นล้านเลยก็มี เพราะอะไรครับ ตัวเลขมันเลือกคนนะครับ คนไม่ได้เลือกเลขหรอก เลขพญานาคมี3ตัวนะครับปลามันอยู่ในโอ่งปลามันอยู่ในสระ จับได้หรือเปล่าล่ะ อย่างวันนี้เลขพญานาคเข้าแต่เช้าเลยเนี่ย ลาวเอ็กต้าก็เข้าผมเชื่อนะเดี๋ยวนี้คืออีกเช้าก็เข้าลองดูเลย นะ นี่กี่เช้าก็คงเข้าอีกประมาณ1 นาทีป่ะ อีก1 นาทีมาดูกันเนี่ยผมให้2กับ3นะจะมาไหม เดี๋ยวเรามาดูกันแป๊บนะ ลุ้นพร้อมกันเลยกันเนี่ยนี่คืออีมา ผมก็เล่นวันนี้ผมก็เล่นนี่คืออีเช้าผมก็เล่นผมคิดว่า ให้มันรู้ไปว่ามันจะหลุดตลอดหลุดยาวๆให้มันรู้ไปว่ามันจะหลุด3 ล้านเราจะมาหลุดนี่คืออีต่อได้มาดูดิ จะดูเหมือนกันแหละว่าจะหลุดไหมนี่คืออีมา อีกนาทีนึง ลุ้นพร้อมกันนะครับตอนนี้บอกเลยว่าที่คำนวณเข้านะแต่ว่ามันจะดีดหนีหรือเปล่าตอนนี้มันค้างตัวที่ผมคำนวณไว้แต่ว่าตอนดีดผมไม่รู้ว่านี่ที่มันจะดีดหนีไหมเพราะว่าตอนนี้ มันค้างอยู่ที่เดี๋ยวก็รู้ว่าอีก1 นาทีก็รู้เดี๋ยวมันก็ดีดนะ ผมให้2 กับ 3อันนี้คืออีอ่ะไม่รู้ฟันธง2 หรือ 3จำไม่ได้แล้วแต่ว่านั่นแหละ น่าจะ2 กับ 3นะจำไม่ผิดอ่ะรอดีดก่อนแป๊บ ดูที่มันจะหลุดต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนเช้ามันยังหลุดต่อได้มาดูมา เพราะว่าลาวเอ็กต้าก็เข้าไปแล้วนะคือว่าถือว่าล้างอาถรรพ์ไปแล้วนะ ดูที่ว่านี่คือจะล้างอาถรรพ์ได้ไหม ผมจำไม่ได้ผมให้เลขอะไรว่าน่าจะเป็น2 กับ 3นะไม่ผิดนะ ดีเคอีเนี่ย ไม่รู้ใครซื้อที่เช้าผมหรือว่าได้ชดเชยลองพิมพ์เลขมาหน่อยครับนะ ใครซื้อที่เช้าผมเมื่อเช้าหรือว่าได้ชดเชยตอนเช้าอ่ะลองพิมพ์มาหน่อยครับว่าผมให้เลขอะไรไว้ผมจำไม่ได้จริง เพราะว่าอาจารย์ภูทำหวยวันหนึ่งวันหนึ่งเยอะนะครับ มันเป็นสิบหวยหลายสิบหวยครับวันหนึ่งบางทีก็ไม่รู้ว่าเช้าคำนวณอะไรไว้เพราะว่าทำขายบางทีทำแล้วก็ไปแล้วก็ไปมาครับผม45381นะครับเข้าเลข3น่าจะให้3 กับ 2นะทำไม่ผิดนะแล้วก็ระวังเบิ้ลถ้าจำไม่ผิดนะ เข้า45381เจาะ53ไม่รู้มามั้ยนะผมไม่แน่ใจว่าเจาะ53เปล่า แต่ปกติอาจารย์ภูจะเจาะอยู่แล้วเจาะเข้าไม่ยากหรอกเห็นไหมนี่แค่อีเช้าเนี่ย ผมจำไม่ผิดผมให้3 กับ 4หรือ3 กับ 2ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น3 กับ 2นะครับใครรู้ว่าผมให้นี่แค่อีเช้าอะไรพิมพ์บอกที่ไลฟ์สดก็ได้ครับเพราะผมไม่ได้ถือมือถือเครื่องงานนะ เพราะเครื่องงานอาจารย์ก้อยเป็นคนตอบพวกคุณอยู่คนซื้อจีนอาจารย์ก้อยก็ไปตอบนี่อันนี้คืออีเช้าเนี่ยหวยที่ผมไม่ได้สนใจอะไรเลยคำนวณปกติคำนวณเหมือนกับ อะไรเหมือนลูกเมียน้อยอ่ะพวกนี้คืออีเช้าจีนเช้าห้างเสงเนี่ยเหมือนลูกเมียน้อยไอ้ลูกเมียหลวงก็คือเยอรมันอังกฤษดาวโจนส์เนี่ยพวกนี้ลูกเมียหลวงไปแล้วเพราะมันเข้าดีมาช่วงสัปดาห์ที่แล้ว พอเช้ามาเนี่ยดูดีผมคำนวณส่งทิ้งๆไปเนี่ยเข้าวิ่งลู่เจาะเผื่อเข้า3ตัวตรง3ตัวโต๊ะด้วยไม่แน่ใจคุณไปดูเถอะนะนี่คือเช้าผมไม่แน่ใจว่าให้3 2หรือ3 กับ 4เพราะว่าแน่ๆผมฟันธง3นี่แหละนะนี่คืออีเช้าเนี่ยถ้าไม่ผิดนะฟันธง3นี่แหละ แล้วลอง2หรือลอง4ไม่แน่ใจนะลอง3หรือลอง4นี่แหละประมาณ2 3 4ผมให้ฟันธง3เอาไว้อะแล้วลอง2นี่ถ้าไม่ผิดนะ เข้า3 5ตัวเจาะไหมไม่รู้นะครับลองมาดูครับ วันนี้เลขพญานาคผมไม่ได้แกล้งพูดนะใครซื้อเลขพญานาคตอนเช้าเนี่ยคุณยังไม่เสียตังค์สักบาทเลย เข้ารัวๆเลขพญานาคอะแต่เชื่อผมไหม บางคนหมดเป็นแสน เลขพญานาคอะ บางคนได้เป็นล้านวันหนึ่งอะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะมีคนเล่นแล้วรวยเป็นล้านจริงๆไม่ได้แกล้งว่าเลย เพราะว่าอะไรครับ เลขมันเลือกคนครับคนไม่ได้เลือกเลข เลขพญานาคมี3ตัววิ่งอ่ะ คนมีโชควิ่งตัวไหนก็ถูกรูดตัวไหนก็ถูก รูดตัวหนึ่งมั่งรูด2ตัวมั่งยังไงก็มา แต่บางคนรูด3ตัวนะครับ หรือ2ตัวก็เถอะบางทีมันยังหนีเลย เชื่อผมนะครับหวยเนี่ยมันอยู่ที่ดวง ดวงมันเกิดจากบุญครับ บุญไม่มีดวงจะมีได้ไงครับ บุญเก่าไม่ส่งผลบุญปัจจุบันก็ไม่สร้าง เล่นแต่หวยนะครับทั้งวันบุญก็ไม่สวดบุญทานก็ไม่ทำ แถมด่าอาจารย์หลอกด่าอาจารย์ด้วยบางที เอาที่ไหนมาเข้าเอาหวย ผมไม่ได้ว่านะเมื่อเช้าคำนวณแบบส่งๆไปนี่คือ เซ็งผมบอกตรงผมก็เซ็งอารมณ์ผมเหมือนกัน อาจารย์โดนเป็นหมื่นเหมือนกันครับเมื่อคืนเนี่ยโดนหนักเลยครับดาวโจนส์นะ หลายหมื่นเหมือนกันใช้คำวันนี้เลยก็ เจ็บเลยครับเจ็บปวดเหมือนกันแต่ผมก็เนี่ยเช้ามาก็ไม่มีอารมณ์คำนวณหรอกอันนี้พูดตรง นี่ที่จีนทั้งเสียงคำนวณส่งๆไปงั้นเข้า คุณดูดิคำนวณส่งๆนี่ไม่ได้แปลว่าคำนวณมั่วๆนะ คำนวณตามปกติคือไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเสี่ยงอะไรมากมาย ดาวโจนส์เนี่ยหลุดไปในเช้ามาผมไม่มีอารมณ์จะเล่นนี่อีกเลยพูดตรง อาจารย์ก็เซ็งครับ เนี่ยเมื่อเช้ามีคนมาขอชดเชยนี่อีเช้าผมก็ทำให้เขา จริงๆไม่มีอารมณ์จะทำหวยเลยทำไปเช้ามาในหมดแรงเลยอาจารย์ภูโดนเป็นหมื่นเหมือนกันนะก็เลยแบบแต่ความจริงกินเขาที่หลายหมื่นเวลาโดนเขากินบ้างมันก็เจ็บเหมือนกันนะ <laughs> เวลากินเขาก็เฮดีแหละดีเฮฮาแต่เวลาโดนเขากินก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับนะอย่างที่บอกเขาหวยเป็นอย่างนี้แหละ เวลาเราได้เขาเราก็ดีใจเราก็ดีใจเหมือนกับนะเหมือนกับว่าเราแบบชีวิตนี้มันสดชื่นอ่ะมันแบบเหมือนกับว่าโลกนี้มันเป็นโลกทั้งใบมันเป็นสีชมพูหมดเวลากินเขานะแต่เวลาโดนเขากินก็ อย่าว่าอย่างนี้ในที่เช้าผมทำหวยตอนเช้าเนี่ยผมไม่มีอารมณ์จะคำนวณหวยจริงๆผมเขียนในที่เช้าเนี่ย แบบหมดอารมณ์มาทำด้วยความรู้สึกหมดอะไรแต่อยากลาเอ็กต้าเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบให้มันเข้าเลยนะ ผมทำแบบขำๆอะทำแบบ3สูตรพอตัด3สูตรประมาณ5ทีจบแล้วผมฟันธงสูตรลองก้าวไปเลย คำนวณแบบส่งๆไปมันหมดอารมณ์คุณก็จะเขาหมดอารมณ์ป่ะเซ็งๆอ่ะ เช้ามาก็ต้องตื่นมาทำงานแล้วคนเราหมดกำลังใจโดนไปเป็นหมื่นอ่ะใช้คำว่าหลักหมื่นเลยก็ว่าได้นะเมื่อคืนดาวโจนผมจะตื่นเช้ามันเนี่ย ล้างหน้าเนี่ยหมดแรงเลยนะแบบ ผมไม่หยอดน้ำข้าวต้มเลยพูดง่ายๆถ้าเกิดเป็นตอนแรกเราคิดว่าเจ้ามือจะหยอดน้ำข้าวต้มใช่ไหม เจ้ามือกับเราควรจะให้เจ้ามือหยอดข้าวต้มมากกว่าแต่ตอนเช้ามาเราเนี่ยหยอดน้ำข้าวต้มแทนนะครับเพราะมันแบบโอ้โห ผมไม่ได้ว่านะเจ้ามือเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นของกันนะระวังนะคนเล่นหวยกันระวังนะเจ้ามือบางคนเนี่ยหรือหลายคนเนี่ย สายมูเหมือนกันนะทำให้เล่นไปนะครับเขาก็ทำบุญทำทานเยอะเหมือนเรานะ บางทีเขาอาจจะมีเวทมีมนต์มีครูบาอาจารย์ในสายเทาๆของเขาเนี่ย คุณไม่ทำบุญทำทานสู้เขาเนี่ย ไปแทงกับเขาหมดตัวนะบอกไว้ก่อนนะเจ้ามือดวงแข็งกว่าเราเราตายเจ้ามือดวงทำบุญมากกว่าเราเราตายครับ เชื่อผม เมื่อคืนนี้เจ้ามือคงจะบนเอาไว้ ไม่บนก็คงจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างอะ ถ้ามา8 กับ 9เลยบอกตรงเจ้ามือโดนเป็นล้านครับ เฉพาะในกลุ่ม VIP ของพวกเราเนี่ยอาจารย์ภูเนี่ยโดนได้เป็นแสนนะครับนี่ดีกว่าถ้าเข้าอ่ะเกือบแสนแล้วกันใช้คำว่าเกือบแสนแล้วกันแต่ถ้าหลุดขึ้นมาทีนึงก็อย่างที่บอกครับเรานี่แหละ ช้ำครับวันนี้บอกตรงว่าผมช้ำใจครับตื่นมาด้วยความเจ็บปวดนะครับ คำนวณลาวเอ็กต้าทั้งน้ำตานะครับนะ <laughs> คำนวณลาวเอ็กต้ากับนี้อีกเช้าทั้งน้ำตานะครับบอกตัวนะคำนวณไปคำนวณมาผมนึกในใจช่างแม่งเถอะ เข้าหลุดก็หลุดไปปรากฏว่า ลายตาเข้าตัวฟันธงนะครับ แล้วนี่ที่เช้าก็น่าจะตัวฟันธงตัววิ่งรู้เจาะเผลอเข้านี่ที่เช้าเผลอเข้า3ตัวตรงด้วยซ้ำไปผมก็จำไม่ได้ว่าผมให้เลขอะไรไว้นี่คือเช้านะแต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่3ก็ถ้าให้3 4ก็เข้า3อยู่ดีถ้าให้3 2ก็เข้า3อยู่ดีแหละนะที่เช้าก็น่าจะเข้านะใครรู้ว่าที่เช้าอาจารย์ภูให้เลขอะไรพิมพ์บอกก็ได้ครับเนี่ยเพราะผมไม่ได้มีเครื่องงานไม่ได้อยู่นี้ครับเครื่องงานอยู่ที่อาจารย์ก้อยนะครับนะ น่าจะเข้าอยู่ครับนะเพราะผมมองว่าน่าจะเป็น3กับ2หรือ3กับ4นี่แหละ3กับ2มากกว่านะนี่คืออีเช้าเนี่ยนะ3553ตัวเจาะน่าจะมี35หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมว่าน่าจะติดแหละ2ตัว3ตัวน่าจะเข้าอยู่ คุณเชื่อผมไหม หวยนี่มันเหมือนเหี้ย นะครับเวลาที่เราไล่ซ้ายมันไปขวาพอไล่ขวามันไปซ้ายอ่ะเหมือนกัน หวยมันเป็นผีเหมือนผีมันชอบหลอกเรา คุณท่องไว้เลยที่ผมคำกรผมเนี่ย หวยมันเหมือนเหี้ย ให้ไปซ้ายมันไปขวาพอให้ไปขวามันไปซ้ายให้ไปหน้ามันไปข้างหลัง หวยมันเหมือนผี ชอบหลอกนะครับ พอเราเล่น9กับ8มันไปออก0พอเราเล่น1กับ0มันไปออก2พอเล่น2กับ3มันไปออก4นะครับนี่คือหวยครับ มันเหี้ยจริงๆนะฮะเราจำสมชื่อมันเลยเหมือนเหี้ยนะครับแล้วมันก็เหมือนผีนะครับ ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะเหี้ยเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับนะที่มีอยู่จริงในโลกนะครับ และมันมีพฤติกรรมที่เป็นแบบนั้นจริง คุณเคยเดินคุณเคยขับรถแล้วผ่านตัวที่มันเนี่ยไอตัวเนี้ยแล้วมันยืนอยู่กลางถนนคุณเคยบีบแตรแล้วมันไม่หนีคุณไหม นั่นแหละเหมือนกันผมบอกเลยหวยมันเหมือนตัวนี้แหละนะครับนะผมเคยที่ปากช่องเนี่ยมันมีเยอะตรงตัวทองที่โคราชเยอะครับ บางทีผมขับรถไปเนี่ยผมไม่ได้เหยียบมันนะ ผมบีบแตรไล่มันนะครับกลางถนนมันก็ไม่หนีนะครับมันแลบลิ้นใส่ผมแล้วมันก็ยืนอยู่นั่นแหละ จนผมแบบว่าโอ้ แบบรอมันประมาณเกือบ5 นาทีกว่ามันจะหนีซึ่งถ้าเป็นรถคันใหญ่ๆคันอื่นเขาขับคงเหยียบมันไปแล้วแต่ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรนะครับอย่าว่าแต่อย่างนั้นเลย ยุงอาจารย์ไม่ตบเลยทุกวันนี้อย่าว่าแต่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลย แต่ถามว่ากินหมูกินไก่ไหมก็มีกินบ้าง แต่ก็ส่วนมากอาจารย์ภูไม่ค่อยกินหมูกินไก่เท่าไหร่หรอกสัตว์ใหญ่ผมจะกินผัก ผลไม้แล้วก็กินปลาเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่มันก็มีบ้างแหละบางมื้อผมก็เลือกไม่ได้ก็กินหมูกินไก่เหมือนกันแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ค่อยกินหมูกินไก่อาจารย์ภูไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์นะครับเอาจริงๆนะกินเจกินสลัดกินมังสวิรัติอะไรบางอย่างบ่อย แต่บางทีก็ไปกินหมูกระทะบางทีอาจารย์ก้อยชวนไปก็ไปเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแยะนะ หรือว่าบางทีเพื่อนๆชวนไปก็กินเหมือนกันแหละคือผมเป็นคนรู้สึกว่าการเบียดเบียนสัตว์การกินเนื้อสัตว์บางทีมันก็ โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะกินผักผลไม้ดีกว่าบางทีนะ แล้วผมอายุเยอะแล้วล่ะ เริ่มจะขึ้นเลข4แล้วอะ กินผักผลไม้ดีกว่า นะครับโอเคนะวันนี้ก็อันนี้คืออีเช้า คำนวณส่งๆคำนวณมั่วๆไปครับเข้าวิ่งรู้เจาะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมจำไม่ผิด นี่เช้าผมไม่รู้ว่าผมให้อะไรไม่3ก็2อะประมาณเนี้ย ฟันธง3รอง2หรือไงไม่แน่ใจ เดี๋ยวอาจารย์ก้อย คงโพสในกลุ่มอ่ะเดี๋ยวผมมือถือผมอยู่ที่อาจารย์ก้อยไง นะเดี๋ยวอาจารย์ก้อยก็คงโพสเองแหละผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์เขาโพส อะไรยังไงเดี๋ยวผมแอบดูแป๊บนึง ยังจังก็ยังไม่โพส นะครับ น่าจะเป็น3แหละฟันธง3รอง2นะไม่ผิดนะนี่เพราะว่าจีนมันก็เลขคล้ายๆกันนะเลขใกล้ๆกันเหมือนกันนะครับบอกเลขจีนผมก็คำนวณได้3ได้4อะไรประมาณนี้แหละนะ ประมาณนี้นะคือจีนมันก็คงจะเลขคล้ายๆนี่เพราะว่าเมื่อเช้าผมดูสูตรแล้วมันเดินเลขเดียวกันนะใครจะเล่นหุ้นจีนตอนนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้เนี่ยผมบอกเลยว่า2 3 4อ่ะน่าจะติดตัวนึงแต่ผมฟันธง4รอง3มั้งจีนนะ แต่นี่เช้าน่าจะฟันธง3รอง2นี่เช้านะ น่าจะฟันธงเดี๋ยวนะ นี่เช้าน่าจะฟันธง2รอง3จีนเนี่ยฟันธง3รอง4เนี่ยประมาณเนี้ยเลขต่ำๆนะวันนี้ <coughs> เช้าๆเนี่ยเลขไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เช้าเลขต่ำๆ1 2 3 4ประมาณเนี้ยนะ ก็เข้าไปแล้ว ลาวเอ็กต้าหวยฟรีเข้าไปแล้ว นี่ที่เช้าหวยขายหวยชดเชยก็เข้าไปแล้ว เดี๋ยวไปรอดูจีนทั้งเสง หวยนี่มันเหมือนเฮี้ยงจริงๆนะผมพูดตรง ตอนดึกๆเนี่ยครับผมมั่นใจสุดๆเลยดึกๆคำนวณอย่างละเอียดคำนวณนานมากเลยนะแม่งเฉียดแต้ม ดูดินี่คืออีเช้าผมคำนวณแบบเขี่ยๆเหมือนเอามือเขี่ยๆเอาอะ <laughs> เข้าครับนะเอามือเขี่ยเอาคือมันคุณเข้าใจคำว่าหมดอารมณ์ไหม คืออาจารย์ภูก็เซ็งครับไม่ใช่ไม่เซ็งเพราะผมก็เล่น นะครับดาวโจนส์เมื่อคืนผมก็เล่นเหมือนกันเล่นหนักเป็นหมื่นอะ แต่เขาก็กินเข้ามาหลายแสนแล้วล่ะคืนเขาไปสักหมื่นสองหมื่นช่างเขาเถอะนะคืนนี้ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับบอกตรงดาวโจนส์คืนนี้ สู้ต่อครับ คนอย่างอาจารย์ภูไม่ยอมแพ้หรอก กินมันกินเจ้ามือมาหลายแสนละเป็นล้านแล้วก็ว่าได้ โดนไปสักหมื่นสองหมื่นจะเป็นอะไรไป ไม่เป็นไรต่อครับ ผมไม่ได้กลัวนะไอ้เรื่องที่ว่าหลุดไปผมไม่ได้กลัวเลยผมรู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะเป็นที่เราแบบไม่ค่อยมีโชคในวันจันทร์ในเมื่อวานเนี่ยอาจจะพวกเราหลายคนที่มาแทงรุ่นด้วยกันเนี่ยหลายๆร้อยคนอาจจะแบบว่าหลายคนอาจจะไม่มีโชค สวดมนต์ครับ หลายคนไม่มีโชคเนี่ยทำบุญทำทานครับสวดมนต์นะครับช่วยๆกัน นะครับลำพังอาจารย์ภูสวดคนเดียวหรือเพื่อนๆบางคนที่สวดแล้วอีก100 คนกว่าคนไม่สวด เลขมันเคลื่อนนะบอกไว้ก่อนนะครับมหาสมุทรยังเคลื่อนได้ภูเขายังขยับได้นะ กับแรงบุญแรงกุศลนี่แหละ ช่วยกันครับ วันนี้ใครอยากให้ดาวโจนส์จันทร์ภูเข้านะครับวิ่งลู่เจาะนะครับ ช่วยสวดมนต์ช่วยกันทำบุญทำทานนะครับหลายๆคน ใครจะเล่นดาวโจนส์คืนนี้กับผมต่อนะครับ เชื่อผม เก่งแค่ไหนก็ไม่สู้ดุดเฮงหรอกครับ เก่งแค่ไหนก็แพ้ดวงนะครับเก่งแค่ไหนก็ไม่เท่าคนทำบุญทำทานหรอก เก่งบวกเฮงครับ คนเราอ่ะ จะสำเร็จในชีวิตจะสำเร็จในการเสี่ยงโชคอะไรก็ตามแต่ได้นะครับเก่งอย่างเดียวไม่พอนะมันต้องเก่งบวกเฮง เฮงก็คือบุญบุญก็มาจากคือเฮงก็คือดวงดีดวงดีเกิดจากบุญครับ ถ้าเราเฮงเรามีดวงเรามีโชคเราสวดมนต์เราทำบุญทำทานบ่อยๆเชื่อผมเถอะ ต่อให้เราโดนหวยกินเราไปรวยอย่างอื่นได้ หรือถ้าเกิดวันนี้เราเสียโดนเจ้ามือกินไปพรุ่งนี้เรากินเจ้ามือคืนได้อีก 2-3 เท่า ผมไม่เคยกลัวเลย คืนก่อนผมกินเจ้ามือมาตั้งเกือบแสน เมื่อคืนโดนไปเกือบ 20,000 ไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนนี้ไปเอาคืนครับ หวยเป็นอย่างนี้แหละ มันเหมือนเฮียครับไล่ซ้ายไปขวานะครับไล่ขวามันไปซ้ายแทงหนักมันดันไม่มาแทงเบาๆมันเข้านี่นะหวยมันเหมือนผี วันอาจารย์เล่นแค่1,000 2,000ไม่เข้า1,000 2,000เนี่ยเข้าดีจังเลย พออาจหลักหมื่นขึ้นเท่านั้นแหละโอ้โห นะครับ เดี้ยงครับนะแต่มันก็ไม่ใช่เดี้ยงอย่างนี้ทุกวันหรอกบางวันผมอาจเป็นหมื่นก็เข้านะอย่างเมื่อวันก่อนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอาจารย์ได้ประมาณ 3-4 หมื่นอยู่เหมือนกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะเพราะว่าก็อัดศูนย์แล้วก็วิ่ง9กันบนด้วยนะแล้วอัดศูนย์เข้าไปแล้วเจาะเข้า0660อยู่แล้ว เมื่อวันศุกร์ที่แล้วอาจารย์ก็ได้ 3-4 หมื่นเหมือนกันแหละแต่ว่าอาจารย์มาโดนคืนกับคืนเกือบ 20,000นะครับวันนี้ โอ้โหบอกเลยว่ามืออ่อนตีนอ่อนเลยมืออ่อนเท้าอ่อนเลยพูดง่ายๆนะวันนี้เช้ามานี่แบบนี่เช้าอาจารย์แทบจะเอานิ้วเขี่ยเลยจะบอกว่าเท้าเขี่ยก็ใครอยู่มันแรงไปนะครับเช้ามาในลาวไอ้ต้าอาจารย์เอาแบบมือเขี่ย ฟันธงศูนย์รอง9เข้าศูนย์ครับ นี่เช้าก็ เอาหางตาคำนวณครับหางตาคำนวณก็ไม่เกิน5 นาทีฟันธง2รอง3แม่งเข้าตัวเจาะด้วยมั้งรู้สึกอะ วันนี้บอกตรงผมเขี่ยจีนเขี่ยนี่เขี่ยทั้งเสียงไปอย่างนั้นแหละไม่ได้ตั้งใจคำนวณหรอก คุณรอดูดิ เข้าทุกหวย ไอ้ที่เอานิ้วเขี่ยเนี่ยเข้าทุกหวยครับ แต่พอตั้งใจทำงานคำนวณเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยมันเฉียดแต้มนะครับผมก็พูดไม่ออกครับนะนิกกี้ก็เข้านะ ไลฟ์ตาก็เข้า พรุ่งนี้นะครับอาจจะเป็นลาวทีวีนะพรุ่งนี้อาจจะแจกลาวทีวีเพราะว่า ผมขอสลับแล้วกันนะเพื่อว่าลดแรงกดดันจากเจ้ามือหน่อยหนึ่งเพราะเจ้ามือเขาก็รู้อยู่ว่าเราแม่นลาวเอ็กต้านะครับ จันทร์ถึงศุกร์อาจารย์ภูก็พาไปกินทุกวันอ่ะ จะมีโดนเขากินก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับลาวเอ็กต้าในเสาร์อาทิตย์มันล็อกจริงๆผมดูละ อย่าว่าแต่ลาวเอ็กต้าเลยครับหวยหุ้นเอ้ยหวยฮานอยเอ็กต้านอยสตาร์นอยทีวีนอยทุกนอยอ่ะล็อกหมดแหละเสาร์อาทิตย์อ่ะเพราะคู่แข่งเขาไม่มี เสาร์อาทิตย์เนี่ยคู่แข่งเขาเป็นอะไรครับไม่มีครับเพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยเขาแข่งกับหวยหุ้น หวยหุ้นนะครับในโลกเราเนี่ยในโลกเลยนะใช้คำในโลกแล้วกัน คนเล่นหวยหุ้นเยอะที่สุด นะครับพวกฮานอยเอ็กต้านอยสตาร์นอยกาชาติอะไรพวกนี้คนเล่นน้อยกว่านะครับ ลาวทีวีลาวสตาร์พวกนี้คนเล่นน้อยกว่านะครับแต่ฮานอยเย็นเนี่ยคนอาจจะเล่นเยอะก็จริงนะครับแต่เฉลี่ยแล้ว ก็ยังเล่นน้อยกว่าหวยหุ้นครับ เว็บไซต์ส่วนใหญ่รับหวยหุ้นเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยรับหวยลูกบอลนะครับนะและเสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำเลย ใครอยากเล่นลาวต่างๆฮานอยต่างๆนะครับทุกชนิดในโลกอ่ะ ซื้อเลขพญานาคครับ เลขพญานาคนี่ครับมันเป็นเลขอาถรรพ์ ผมมีลูกค้าประจำเป็นร้อยคนนะ ที่ซื้อทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์ที่ก็ซื้อนะ บางคนซื้อบ้านใหม่แล้ว บางคนออกรถใหม่ป้ายแดงไปแล้วครับ พวกคุณจะรออะไรกันอยู่ครับ จะรอให้ผมตายก่อนแล้วค่อยซื้อเลขพญานาคใครจะทำให้พวกคุณล่ะ ลูกผมเหรอครับหรือว่าหลานผมในอนาคตที่เขาจะทำให้พวกคุณได้ ก็ไม่แน่นะครับแต่วันนี้เขาซื้อบ้านใหม่กันแล้วเขาซื้อรถใหม่กันแล้วนะเลขพญานาคนะ ผมไม่ได้แกล้งคุยหรอก มีรู้สึกผมมีเพื่อนพี่ๆหลายคนที่เขาซื้อเลขพญานาคผมทุกวันอะ ทักมาถามมาบอกผมมานั่งเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยอาจารย์ภู เลขพญานาคอาจารย์ภูในฉัน ปลดหนี้หมดแล้วนะ ดิฉันซื้อบ้านใหม่แล้วนะฉันซื้อรถใหม่แล้วไม่ได้แกล้งพูดนะ จริงๆเลขพญานาคเป็นเลขอาถรรพ์นะ คนที่มีความเชื่อ คนที่มีความมั่นใจในครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็มีศรัทธาในครูบาอาจารย์นะครับสายวิชาตัวเลข คุณซื้อเลขพญานาคไปครับอธิษฐานจิต ขอครูบาอาจารย์ในสายตัวเลขนะครับ รับรองครับ คุณจะเอากี่แสนคุณจะเอากี่ล้านเนี่ย คุณไปลุยเลย เพราะอาจารย์ภู150 บาทเลขพญานาครายวันมันไม่ได้แพงอะไรหรอก คุณไปเอาเงินแสนเงินล้านมาเลยครับแต่ถ้าคุณไม่มีโชค ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน เลือกตัวหนึ่งมันไปออกตัวหนึ่งเลือก2ตัวมันไปออกตัวที่เหลืออย่างเงี้ยมี3ตัวเลขพญานาคอ่ะ พอคุณเล่นตัวนี้กับตัวนั้นมันไปออกตัวโน้น พอคุณเล่นตัวโน้นกับตัวนี้มันไปออกตัวนั้นมันมี3ตัวสลับกันมาทั้งวันอยู่ที่ว่าคุณเลือกถูกตัวหรือเปล่า แนะนำว่าให้เลือกรูดหนักตัวหนึ่งรูดเบาตัวหนึ่งไว้อีกตัวหนึ่งตัดทิ้ง เพื่อวัดดวงเรา เราจะต้องสุ่มเอานะเลขพญานาคมี3เลขนะคุณต้องสุ่มเอาสัก2เลขไปรูดวิ่งเอา แล้วสุ่มตัวไหนแล้วแต่คุณอ่ะคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ว่าผมจะเน้น2เลข อาจารย์จะเน้นให้2เลขนะตัวที่ผมชอบในวันนี้มี2เลขเน้นนะแต่คุณอย่าเชื่อว่ามันจะมาตัวเน้นบางทีมันมาตัวที่ผมไม่ได้เน้นเพราะเลขพญานาคอะอย่างเมื่อวานมีอะไร มีอะไรนะวานมี5มี8แล้วก็มีอะไรตัวนั้นจำไม่ได้ละนั่นแหละ มี5มี8มี ผมจำไม่ได้ว่าเลขพญานาคมีอะไรบ้างแต่มันมี5นั่นแหละตัวหนึ่ง แล้วก็มีอีก2ตัวเลขอะไรไม่รู้แต่มันสลับกันมาทั้งวันอ่ะคุณต้องเลือกประมาณ2ตัว เลือกไป2ตัวแล้วก็ไปรูดวิ่ง คุณไม่ต้องเลือกตัวเดิมก็ได้สมมติว่าเลขพญานาคเป็น1 2 3แล้วกัน หวยที่1คุณเลือก1กับ3ไปรูด หวยที่2คุณรูด2กับ3พอหวยที่3ปุ๊บคุณก็รูด1กับ2สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยลองเสี่ยงทายเอาครับ อาจจะรูดหนักตัวหนึ่งเบาตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งตัดทิ้ง ถ้ามันมาตัวตัดทิ้งตลอดตัดทิ้งแล้วมาตัดทิ้งไปตัวหนึ่งแล้วมาทิ้งตัวนึงแล้วมาตลอด พักครับ วันนั้นเราไม่มีโชคแน่นอน ดึกๆเข้าไปเล่นอีกทีหนึ่งเย็นๆค่ำๆเข้าไปเล่นอีกทีหนึ่ง เรียกพญานาครายวันนะครับแค่150 บาทเอง เขาซื้อบ้านกันเป็นหลังๆครับ ซื้อรถเป็นคันๆนะครับ ถ้าคุณยังรอช้าอยู่รอให้อาจารย์ภูเลิกขายไปก่อน รอให้อาจารย์ภูตายไปก่อนก็ได้ครับค่อยมาหาซื้ออีกทีหนึ่ง ก็ไม่รู้มันจะมีคนทำเลขพญานาคได้แม่นแบบนี้ไหม ผมก็บอกไม่ได้ ครับผมครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับใครจะเล่นหวยหุ้นอะไรก็ตามวันนี้มีขายทุกหุ้นนะ ไม่มีปิดนะขายทุกหุ้นเลยนะครับอย่าคิดว่าสิงคโปร์มันจะไม่เข้าเกาหลีมันจะไม่มา ฮั่งเส็งมันจะไม่แม่นอย่าไปคิดอย่างนั้นครับ หวยทุกหวยอาจารย์ภูทำด้วยความตั้งใจทุกหวยแหละ ต่อให้เขี่ยๆเอาเข้าครับถ้ามันจะเข้านะ เขี่ยๆมันก็เข้าแต่ถ้ามันจะไม่เข้าตั้งใจขนาดไหนก็ตามมันก็หลุดเหมือนกัน หวยทุกหวยครับที่ผมคำนวณ ต้องการให้มันเข้า เท่านั้น แต่บางทีมันเฉียด บางทีมันขยับหนีบางทีมันเบิ้ลหลุดก็มี ก็อย่าว่ากันครับ มันอยู่ที่ดวงเราอยู่ที่โชคของเราด้วยว่าจะมีไหมนะครับครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับใครจะเล่นหวยอะไรยังไงก็ทักมาแล้วกัน ผมบอกเลยว่าคืนนี้ผมเอาคืนแน่นอนครับดาวโจนส์อังกฤษเยอรมัน จะหนักจะเต็มไปครับ ครับสวัสดีครับ